สวัสดีวันอาทิตย์ครับแฟนฟุตบอลทุกๆท่านครับกลับมาเจอกันใน YouTube ช่องของเรานะครับวันนี้โอ้โหตลาดการซื้อขายนักฟุตบอลเนี่ยมันเยอะมากๆแล้วก็วุ่นวายสุดๆเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นจริงๆถือว่าเป็นวันหยุด นะครับแต่ว่าพอฤดูกาลมันใกล้เปิดแล้วเนี่ยฝุ่นตลบมากๆเลยนะครับจริงๆวันนี้ตั้งใจจะทำพ่อป๊อปแม่ขวัญนะครับเตรียมเรื่องไว้แล้วจะคุยเรื่องคนที่มีลูกยากต้องทำยังไงคุยกับคุณหมอไว้แล้วแต่ว่าต้องขอยกไปเป็นวีคหน้าเพราะว่าเรื่องของลูกหนัง มันมาแรงจริงๆก็เลยต้องมาเจอกันในวันอาทิตย์แบบนี้จริงๆวันอาทิตย์ไม่อยากทำเรื่องเครียดๆนะครับแต่ว่า วันนี้มันไม่ได้จริงๆนะครับเอ่อไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะวันนี้ครับมหากาพย์ดีลต่างๆมันได้ปิดลงทีละดีลทีละดีลแล้ว เราตามกันมานานมากตั้งแต่เอ็มบัปเป้อ่ะต่อสัญญาซาร่าจะย้ายสุดท้ายอยู่ต่อนะครับมาวันนี้ครับลาฟินยาจบกับบาร์เซโลนาเช่นเดียวกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับเมื่อคืนนี้นะครับเลวานได้ไปอำลาเพื่อนๆที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้วนะครับมีภาพขับรถ ออกจาก ศูนย์ฝึกของเสือใต้นะครับแล้วเข้าไปกอดกับยูเลนนาวเกลสมันแปดปี เจอกับเพื่อนพวกแซคกานาบี้โทมัสมุลเลอร์เขาอยากหาความท้าทายใหม่จริงๆก็คือบอกกับเพื่อนตรงๆเพื่อนก็เข้าใจนะครับแล้วก็เอเจนต์ของเขาอย่างซาฮาวีก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่าขอบคุณบาเยิร์นที่สุดท้ายแล้วเราทำสำเร็จทุกคนคือผู้ชนะ จบแบบ happy ending นะครับเพราะว่าเอ่อเลวานเนี่ยเขาก็อยากจะหา อะไรใหม่ๆกับชีวิตหลังจากที่อยู่กับบาเยิร์นมาสุดท้ายก็ต้องขอบคุณซาลิฮามิซิต เอ่อซาฮาวีบอกนะครับเอเจนต์ของเลวานบอกว่าโทรคุยกับบราโซ ก็คือซาลิฮามิซิตนี่แหละกับโอลิเวอร์คาร์นจนถึงเที่ยงคืนวันศุกร์วันเสาร์ปิดดีลลงได้และวันอาทิตย์ก็กำลังจะเดินทางไป เอ่อเข้าแคมป์กับบาซ่าที่สหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นมหากาพย์นี้ปิดแล้วครับจบเรียบร้อยนะครับที่ห้าสิบล้านยูโรนะครับทำให้บาร์เซโลนาตอนนี้ก็เสริมตัวเยอะมากๆเลยจากตอนแรกที่บอกว่าไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่าก็ไปขายหุ้นสโมสรได้ Spotify มาเป็นชื่อนำหน้าคัมนูนะครับแล้วก็ ขาย merchandise ขายของรางวัลจนสุดท้ายก็เอาเงินมามัดรวมมาได้นะครับแต่เฟรงกี้เดยอง <laughs> ยังคงไป มีหนึ่งในรายชื่อของบาร์ซ่าอยู่นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เราค่อยมาพูดกันแล้วกัน นะแต่ล่าสุดในบาเยิร์นบอกว่ามีข่าวจะเอา ทางฝั่งของเดลิกนะครับโอลิเวอร์คาร์นยืนยันเลยว่านักเตะอยากจะมาอยู่ที่เสือใต้ตอนนี้บาเยิร์นมีข่าวเยอะมากๆเลยนะครับอ่านั่นคือเสือใต้ครับไปที่เชลซีครับคูลิบารี่เปิดตัวเรียบร้อยแล้วกองหลังวัยสามสิบสี่ปี โอ้โหพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าฮะในการมาอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะครับตั้งแต่ยุคของมูรินโญ่นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องกองหลังเนี่ยมีข่าวกับคูลิบารี่ตลอดจนตอนนี้เขา อายุลุกเลยมาสามสิบสี่ปีแต่ไม่มีปัญหาครับดูมีความสุขมากเปิดตัวด้วยรอยยิ้มเขาบอกเขา happy มากๆเลยนะครับเชลซีคนก็แซวว่าเซนเตอร์สองคนเนี่ยอายุรวมกันนี่เกือบร้อยนะฮะเพราะว่าเตียโก้ซินวาก็สามสิบแปดนะครับคูลิบารี่สามสิบสี่รวมกันเนี่ย โอ้โหเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองปี <laughs> สุดยอดจริงๆนะแต่ไม่เป็นไรครับไม่มีทางเลือกนะถ้าทำให้เชลซีเนี่ยมีตัวใหม่ๆมาทั้งราฮีมสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยขอไม่อยู่พาเลซนะครับขอมาสู้ในถิ่นของสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะฉะนั้นน่ากลัวอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คืออาร์เซนอลครับอาร์เตต้าเนี่ยโอ้โหเสริม รุนแรงมากนะครับได้เชซุสมาได้ฟาบิโอเวียร่ามาล่าสุดครับเจรจาคุยกันแบบไม่เป็นทางการจบแล้วก็คือซินเชนโก้ครับนักเตะยูเครนของแมนซิตี้เขาบอกว่าชอบมากนะครับแล้วเป๊ปเนี่ยตอนแรกก็มีข่าวว่าเอฟเป๊ปไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากปล่อยเท่าไหร่เพราะว่าแบ็กซ้ายเขามีปัญหาเมนดี้ก็ยังอยู่เลยนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยดูเหมือนนักเตะเองแล้วก็อาร์เตต้าเองเนี่ยจะคุยลงตัวเร็วมากนะครับอาร์เซนอลมีโอกาสจะได้ซินเชนโก้จริงๆแล้วนะครับ ปิด big news ไหนๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์ปกติไม่ค่อยชอบเล่นข่าว gossip แต่วันนี้เล่นซะหน่อยฮะเป็นวันหยุดนะครับเพราะว่า มีคนจับได้ครับเคราร์ดปิเก้คุณผู้ชมทราบใช่ไหมครับว่าเขามีปัญหากับภรรยาก็คือชากิร่าขอแยกทางกันไปเพราะว่าโดนจับได้ว่านอกใจใช่ไหมครับมหากาพย์เอาเรียกว่ามนรัก วาก้าวาก้าตอนฟุตบอลโลกปีสองพัน สองพัน เอ่อ forget สองพันสิบนะครับบราซิลสองพันสิบสี่ที่ดาวดาวดาวเอเอวากาวากาเอเอ this time for Africa ครับจริงๆอายุต่างกันรอบหนึ่งเลยนะแต่สุดท้ายมารักกันได้นะครับแล้วมีลูกกันด้วยนะครับโดนจับได้มีแต่คนแซวว่าขนาดเมียสวยขนาดแชกิร่า เองยังจับ โดนยังไปมีนอกลู่นอกทางล่าสุดครับมีคน เอ่อไปจับได้ว่าเหมือนคิดถึงเมียครับนั่งอยู่ในรถขับไปไม่รู้ไปไหนฟังเพลงชากิร่าครับคนก็เลยแซวว่าเออณตอนนี้อาจจะ สำนึกผิดแล้วก็ได้นะครับแต่อาจจะสายเกินไปแล้วว่าชากิร่าเองก็บอกชัดเจนว่าโดนนอกใจแบบนี้ไม่กลับมาคืนดีแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในวันอาทิตย์ที่มันแบบ hectic hectic ภาษาอังกฤษคือวุ่นวายสุดๆนะครับแต่ว่าเรื่องใหญ่ที่เราจะไปคุยนะครับก็คือเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่เราปิดดีลคริสเตียน อีริคเซ่นได้แล้วนะครับตอนนี้ครับ บอร์ดบริหารคงดูช่องป๊อปวีระพลบ่อยนะครับก็เลยเหมือนกับคิดได้นะครับว่าจะไม่เอาพี่หมูหยองแล้วแล้วจะไปเอานักเตะคนหนึ่งแทนซึ่งผมบอกมานานแล้วว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่จะเป็นใครไปติดตามได้คลิปวันอาทิตย์ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานที่ผมบอกไปนะครับว่าคือต้องระวังตัวจริงๆนะครับช่วงโควิดแบบนี้นะฮะเพราะว่าเอ่อเมื่อวานเนี้ยผมบรรยายเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นกับคริสตัลพาเลซผมแอบมีความตกใจว่าทำไมอยู่ดีๆคนสิงคโปร์กลับมาใส่หน้ากากกันเต็มสนามบอลเลยวะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้บริหารของ Fox Sports ที่คุยเรื่องบุนเดสลีกาได้มาประเทศไทยนี่ คือเขาบอกเลยนะครับว่า Public ที่แบบเป็นที่แจ้ง outdoor เนี่ยคนสิงคโปร์แทบจะไม่ใส่หน้ากากแล้วแสดงว่ามันกลับมาระบาดหลายประเทศมากเลยนะครับว่าอยู่ในสนามบอลนี่คือปิดปากกันเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นครับต้องระวังตัวให้ดีนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าไอ้สายพันธุ์ใหม่ บี เอ ไฟว์ เนี่ย บี เอ ห้า ครับ มันหลบเลี่ยง วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้ดีมากกว่า สี่ถึงห้า เท่า นะครับก็คือปกติแล้วตอนนี้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ พวก Moderna พวก Pfizer ได้รับการยอมรับว่าฉีดแล้วมันจะช่วยทำให้อาการลด น้อยถ้าหากติดหรือว่าภูมิคุ้มกันสูงมาก นะครับถ้าได้ไปก็คือภูมิเนี่ยคือแบบ ห้าหมื่น อะไรแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไอสายพันธุ์ แฝงมันเนี่ย บี เอ ไฟว์ เนี่ยมันมันหลบภูมิคุ้มกันได้เก่งมากๆเลยเพราะฉะนั้นต้องระวังจริงตรวจ เอ ที เค ให้บ่อยที่สุด นะครับมีหลายคนถามว่า เอ ที เค ซื้อที่ไหนนะครับไม่ต้องไลน์มาหาผมนะครับไลน์ไปหาได้ที่ ไลน์นี้เลยครับ แอท ไอ พี โอ แปด นะครับไม่ต้องไลน์หาผมและไปสอบถามได้เลยนะครับผมเอาของดีมาให้แล้วก็คือที่นี่ เอ ที เค ถูก นะครับส่วนธุรกิจอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเอา เอ ที เค ก่อนเพราะอยากให้คุณผู้ชมตรวจบ่อยๆอย่างที่ผมเรียนก็คือผมไปแดงเดือดมาจนวันนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นห้องนอนลูกเลยนะครับผมนอนข้างล่างตลอดเพราะว่า safe ตรวจ เอ ที เค วันละสองครั้งนะเพราะฉะนั้นครับกล่องนี้สามสิบเก้าบาทไม่แน่ใจอาจจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของ ทู in วัน ตรวจได้ทั้งจมูกแล้วก็น้ำลายนะครับแย่คอก็ได้ปั่นคอแล้วปั่นจมูกนะครับสามสิบเก้าบาทต่อหนึ่งกล่องนะครับ ทู in วัน ถูกมากๆเลยซื้อยี่สิบชุดส่งฟรีทันทีไลน์หา แอท ไอ พี โอ แปด หรือว่าโทรเบอร์นี้หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนของสะสมวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นข้างหลังไปแล้วนะครับได้ไอเทมเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนก็คือนี่คือสองคนที่ผมตั้งใจโทรไปสั่งชิปปิ้งมาเลยครับหลังจากที่เขาน่ารักมากในเมืองไทยครับบรูโน่ แฟร์นันเดสแจกลายเซ็นเยอะมากๆนะครับคือแฟนบอลไทยนี่ประทับใจจริงๆฉลองเบอร์ใหม่เบอร์แปดเลยครับคือไปถึงหน้าโรงแรมเขาก็วิ่งไปแจกลายเซ็นให้กับแฟนฟุตบอลเพราะฉะนั้นผมคิดในใจผมต้องอุดหนุนมันนะครับผมไปเอาผ้าพันคอบรูโน่ แฟร์นันเดสมาสามสิบผืนให้กับคุณผู้ชมนะครับสวยมากๆนะฮะ United and Portugal นะครับใครที่อยากได้บรูโน่นะครับมีไม่เยอะครับกว่าจะควานหามาได้ต้องช่วงชิงกับชาวต่างชาติ มาเรียบร้อยแล้วนะครับผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่าตอนดาวิด เด เค อาร์ ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับต่อหนึ่งผืนครับใครอยากได้รองกัปตันทีมคนนี้นะฮะฉลองหมายเลขแปดที่ตอนนี้ได้เบอร์ของมาต้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจัดมาได้เลยสามสิบผืนไลน์หาผมได้เลยที่ ป๊อป วีระพลตรงนี้นะครับส่วนอีกคนนึงครับนี่คือคนที่ผมก็ชื่นชอบ แล้วล่าสุดนี่คือฟอร์มกำลังดีมากๆเป็นคนที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลประตูแรกนั่นก็คือจาดอนซานโช นะครับกองหน้ากึ่งปีกของทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับผ้าพันคอของ บรูโน่ เฟร์นันเดส แล้วก็เจดอนซานโชจัดมาได้เลยนะครับ อยู่ในมือผม เรียบร้อยแล้วนะครับ สามสิบ ผืนนะครับซานโชสามสิบ บรูโน่สามสิบ ใครอยากได้ ไลน์มาได้เลย ป๊อป วีระพล หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับผืนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซื้อไปฝากเพื่อนได้เลยนะฮะ นี่คือของดีชิปปิ้งมาจากสิงคโปร์นะครับ สุดท้ายครับ อันนี้ฮะ เมื่อวานนี้มีคนไลน์มาถามผมเยอะมากแล้วก็ต่อราคากันค่อนข้างเยอะนะครับผ้าพันคอเซอร์เล็กหมดแล้วไม่ต้องไลน์หาแล้วผ้าพันคอโอเล่หมดแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้แผ่นเหล็กสีขาวหมดเรียบร้อยแล้วเหลือแต่อันนี้ เพราะมีคนไลน์มาต่อราคาบอกว่าราคามันสูงจังเลยพี่ป๊อปครับ อยากได้มากๆลายเซ็นเท็ดดี้เชอริงแฮม อันนี้คือป้าย เหล็ก Home Changing Room นะครับ เอาไว้แปะข้างหน้า เวลาที่นักเตะปีศาจแดงเอ่อเอาไว้คุยแท็กติกนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่เอาไว้แปะไว้หน้าห้องนอน หรือว่าหน้าห้องนั่งเล่นได้เลย แบบนี้แล้วมีลายเซ็นเท็ดดี้เชอริงแฮมให้ อย่างที่ผมบอกครับป้ายนี้มันประมาณพันหนึ่งนะครับ ลายเซ็นเนี่ยผมคิด ห้าพัน บาท แต่มีคนบอกว่า อยากได้แต่ว่าลดราคาหน่อยได้ไหมอ่ะผมจัดให้แบบนี้แล้วกันนะครับ จากที่เมื่อวานนี้ปล่อยไป หกพัน บาทป้ายนี้พร้อมลายเซ็นนะครับ ผมลดราคาพิเศษให้เลยนะครับ ทั้งหมดนะครับลายเซ็นเชอริงแฮม หาไม่ได้ง่ายๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนที่ยิงรอบชิงชนะเลิศ เพราะฉะนั้นลดราคาให้จาก หกพัน เหลือ ห้าพัน บาท ใครสนใจไลน์หาผมได้เลย ป๊อป วีระพล หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ขอบคุณมากครับ ไปลุยกันเลยนะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยเฟร็ดกันก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือนักเตะที่เป็นขวัญใจของผมเลยนะครับ ตอนยุคของโอเลกุน่าโซชา ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้คงไม่มีใครชอบเฟร็ดตอนอยู่กับมูรินโญ่หรอกใช่ไหมครับ เขาได้รับฉายาไม่ค่อยดีก็คือบราซิลเซินเจิ้น แต่พอโซชาเข้ามาคุมทีมนะครับ ให้เล่นบีบสูง High Pressing จับคู่กับแม็กโทมิเน่ แล้วก็ช่วงหนึ่งนี่คือแบบ โอ้โห เขาแย่งบอลเก่งมากนะครับ คือไปตัดบอลจากเควินเดอร์บรอยเป็นตัวสำคัญที่โดยเฉพาะในแมตช์ใหญ่ๆ ที่แมนยูไนเต็ดจะต้อง ตัดบอลเพื่อสวนกลับเนี่ย เราขาดเฟร็ดไม่ได้เลย ใช่ไหมครับ ผมเคยถามคุณผู้ชมหลายข้อมากว่า ถ้าหากผมให้ list ห้ารายชื่อนะครับ ที่คุณจะต้องยอมอดนอน ตื่นมาดูแชมเปี้ยนส์ลีก ตื่นมาดูยูโรปาลีก แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณจะต้องแบบ โอ้โห ง่วงนอน ต้องดื่มกาแฟใจสั่น เพื่อลุกขึ้นมาดูตอนตีสองตีสามเนี่ย คุณนึกถึงใคร แล้วคุณจะตื่นเด้งขึ้นมาจากที่นอนเวลาตั้งนาฬิกาปลุก คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ห้า ชื่อครับ หนึ่งในนั้นเป็นเฟร็ดนะฮะ คนแรกของผมสมัยก่อนคือโอเล่ครับ คนที่สองเป็นเฟร็ดนี่แหละครับ คนที่สามเป็นแม็กโทมิเน่อะไรอย่างเงี้ย คือเราชอบฟุตบอลไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเฟร็ดเป็นหนึ่งในขวัญใจของผม ผมบอกได้เลยครับ บทบาทจากการที่ผมดูนัดแดงเดือดนะครับ ที่ราชมังคลา แล้วก็ล่าสุดกับ ออสเตรเลียเนี่ย เขาเปลี่ยนไปนะครับ ใน ยุคของเอริกเทนฮากนะครับว่าตอนนี้ เขาได้รับการ มอบหมายให้เป็นตัวเชื่อมตัวลิงก์ระหว่างกองหลังกับกองกลางแบบเต็มตัวถ้าเปรียบเทียบให้แฟนแมนยูเข้าใจง่ายคือนี่คือบทบาทเก่าของเนมันยามาติชครับนี่คือบทบาทเก่าของไมเคิลคาริกแค่ ถนัดคนละคนละเท้าเฟร็ดถนัดเท้าซ้ายคาริกถนัดเท้าขวาเท่านั้นเองนะคือเป็นตัวลิงก์ระหว่างบอลจากแม็กควายบอลจากลินเดเลิฟบอลจากวารานแล้วก็มาคอยหมุนไปหมุนมาให้เพื่อน ฝากบอลกับแม็กโทมิเน่ฝากบอลเล่นกับบรูโน่เพราะฉะนั้นบทบาทเขาเปลี่ยนไปแน่นอน นะครับจากที่ตอนแรกโอเล่ให้เล่นเนี่ยโอเคมองดีๆนะครับคือโอเล่ให้ชอบให้ไปบีบ แย่งบอลจากตัวบนและข้างล่างให้แม็กโทมิเน่วิ่งไปวิ่งมานะครับตอนนี้บทบาทเฟรดจะเปลี่ยนไป ทีนี้เนี่ยครับสิ่งที่เราจะน่าดูมากๆเลยคือหลังจากเราได้คริสเตียนอีริคเซ่นแล้วแมนยูไนเต็ดจะวางอีริคเซ่นแบบไหนนะครับมีหลายคนทั้งริโอทั้งแดนนี่เมอร์ฟี่บอกว่าเต็มที่เนี่ยอีริคเซ่นจะเป็นตัว standby เป็นตัวสำรอง นะครับทุกคนมองว่าอีริคเซ่นบทบาทที่ดีที่สุดคือ playmaker ซึ่งมันซ้ำกับมันทับตำแหน่งกับบรูโน่แฟร์นันเดสแล้ว หลายเสียงมองตรงกันว่าบรูโน่ยังไงก็ดีกว่าอีริคเซ่นน่าจะเป็นแค่สำรองแต่ผมมองต่างครับเพราะว่าถ้าหากคุณไปดูตอนที่เขาเล่นกับอินเตอร์มิลานนะครับอีริคเซ่นเล่นตัวล่างได้ครับ โอเคแม้ว่าตอนเล่นกับสเปอร์เนี่ยเขาจะเล่นตัวบนสี่จตุรเทพเอ่อเดเดอาลีซอนฮึงมินแฮร์รี่เคนแล้วก็อีริคเซ่นใช่ไหมครับแต่ว่ากับอินเตอร์เนี่ยครับ เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเล่นตัวล่างได้นะครับความหมายคือจริงๆเขาจับคู่กับเฟร็ดก็ได้ครับจากที่เป็นเฟร็ดแม็กโทมิเน่ก็เป็นเฟร็ดอีริคเซ่นเนี่ยฮะง่ายๆเลยครับแล้วดูน่าสนใจด้วยก็คืออีริคเซ่นเนี่ยมีมันสมองที่ชาญฉลาดนะครับแม้ว่าอาจจะเข้าบอลไม่เหมือนสกอตตี้แต่ว่าการที่ลิงก์บอลกับเฟร็ดเอ่อเฟร็ดจะจ่ายบอลง่ายขึ้นนะครับแม็กโทมิเน่จังหวะการวิ่งการวิ่งเขาไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เขาได้แต่แรงเยอะตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นจับคู่ได้เลยครับจริงๆง่ายนิดเดียวคือบทบาทอีริคเซ่นครับเล่นตัวล่างกับเฟร็ดแทนป๊อกบา ถูกไหมฮะก็คือจับคู่ไปเลยเฟร็ดกับอีริคเซ่นครับเขาลิงก์กันตัวล่างแล้วก็ตัวบนก็เป็นบรูโน่เป็นแรดฟอร์ดเป็นซานโชเป็นอีลังกาว่าไปแต่ตัวล่างเนี่ยขอเป็นสองตัวนี้บอกเลย work แน่นอนนะฮะเพราะว่าเฟร็ดก็วิ่ง วิ่งไป ทำลายเกมคู่แข่งไปส่วนอีริคเซ่นก็คอยปั้นบอลให้บรูโน่บอกเลยแมนยูจะน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะครับอ่ะถ้าหากว่า ไม่ใช่แผนนี้ ก็เป็นตัว standby ของบรูโน่แฟร์นันเดสก็ได้และอีริคเซ่นก็เล่นริมเส้นก็ได้นะครับถ้าหากบางเกม เขาเอ่อไม่มีตัว ด้านบนอีริคเซ่นก็เล่นฝั่งขวาบรูโน่เล่นตรงกลางเชื่อมเกมกันสนุกแน่นอนนะฮะในพื้นที่แดนแดนบนนะครับทีนี้ไม่ได้มีเพียงแค่อีริคเซ่นเท่านั้นครับที่แมนยูไนเต็ดตอนนี้สนใจนะครับก็คือได้มาแล้วนะครับแมนยูได้ลิซันโดได้ อีริคเซ่นแล้วก็ได้ทาเรลมาลาเซียนะครับ คนต่อไปที่บอร์ดบริหารแล้วก็สื่อมวลชนยืนยันตรงกันทั้งเทเลกราฟนะครับทั้งทางฝั่งของการเดียนแล้วก็อีกหลายๆเล่ม ก็คือบอร์ดบริหารครับเหมือนกับเริ่มที่จะ move on และเริ่มที่จะยอมรับความเป็นจริงแล้วว่า ทางฝั่งของเฟรงกี้เดยองแมนยูคงไม่ได้จริงๆแล้วล่ะเพราะว่าบาร์ซ่าก็ใส่ชื่อเดยองไปทัวร์ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับล่าสุดครับทุกกระแสตีไปเลยว่าแมนยูสนใจรูเบนเนเวสแล้วฮะซึ่งผมก็บอกมาตั้งนานแล้วว่าตั้งนานแล้วทำไมไม่ไปสนใจเขา นี่คือตัวที่ไม่ต้องลุ้น นี่คือตัวที่ไม่ต้องปรับตัวใดๆทั้งสิ้นเล่นในพรีเมียร์ลีกมานานมากแล้วนะครับทางฝั่งของรูเบนเนเวสเนี่ยเล่นให้ปอร์โต้ตั้งแต่ ยู สิบห้า แล้วย้ายมาอยู่กับวูฟเนี่ย สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ค่าตัวแพงเหมือนกันนะ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านยูโรนะฮะ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองเลยว่ากับวูฟนี่เขาเก่งมากเล่นกับชาวปูตินโยเล่นกับอาดามาตาโอเล่เล่นกับเดโก้โชต้าก่อนย้ายไปลิเวอร์พูลข้างหน้ามีราอูคิมิเนสช่วงนั้นเนี่ยวูฟเก่งมากในยุคของนูโน่ซานโตใช่ไหมครับแล้วรูเบนเนเวสนะฮะเขาเป็นตัวที่วิ่งไล่บอลใช้ได้แย่งบอลดักบอลดีแล้วมีทีเด็ดเรื่อง การวางบอลยาวเหมือนคาริกแมนยูตั้งแต่เสียคาริกไปนะครับไม่มีใครสามารถวางบอลจากแดนกลางขึ้นไปให้กองหน้า แบบสอดบอลไปเอาวิ่งแนวลึกแบบนี้ไม่มีเลยรูเบนเนเวสทำแบบนั้นได้นะครับแม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่ คือตั้งแต่เขาสองปีหลังนะครับเขาเตะบอลเต็มข้อไม่เป็นเลยฮะเต็มข้อคือเตะบอลใช้ฝ่าเท้าเนี่ยตึมไปฮะรูเบนเนเวสต้องเปิดแบบปั่นโค้งตลอดเวลาคือยิงฟรีคิกจนแบบเหมือนไปแค่อ่ะใช้บอลเต็มเท้าไม่เป็นเลยแต่ว่าบอกเลยครับตัวเนี้ยฮะเห็นล่าสุดบอกว่าต้องการ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับให้ไปเลยนะฮะและอายุเพียงแค่ยี่สิบห้าปีโอ้โหอนาคตยังเก่งได้อีกเยอะนะครับแล้วก็เป็นโปรตุเกสด้วยก็สามารถที่จะเข้าใจภาษากับทั้งบรูโน่ทั้งโรนัลโด้ทั้งไอ้อเล็กเตเลสบราซิลใช้โปรตุเกสนะฮะ เดโก้ดาโลคือมันเข้าใจมันง่ายไปหมดเพราะฉะนั้นล่าสุดครับมีกระแสข่าวว่าบอร์ดบริหารเนี่ยคุยกับบรูโน่คุยกับโรนัลโด้นะครับแล้วก็ได้สารดีๆจากสองคนนี้ว่ารูเบนเนเวสเก่งแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้คือคนที่พลาดมานานมากแล้วน้อง อยู่ดีๆไปตายเฟรงกี้ซึ่งไอ้เฟรงกี้มาเนี่ยโอ้แม้ว่าจะดูคลาสสูงมากเลยแต่มาเนี่ยรับรองนะครับอันนี้ไม่ได้พูดว่างอนว่าไม่มานะแต่คือพูดจริงๆว่าก็ต้องมาปรับตัวเพราะว่าเขาเล่นกับบอลลาลิก้ามาลาลิก้า เอาง่าย มันมีหลายคนมากว่าเล่นลาลิก้าไปกับพรีเมียร์ลีกไม่ได้และก็เล่นกับพรีเมียร์ลีกไปกับลาลิก้าไม่ได้เอเดนอาซาครับอาซาเนี่ยเป็นคนข้อเท้าไวล็อกบอลปุ๊บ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 เล่นกับพรีเมียร์ลีก work มากเพราะว่ากองหลังพรีเมียร์เนี่ยมันชอบเข้าเร็วพอเข้าเร็วเสร็จอาซาซาล็อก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 ไปแต่พอไปเล่นลาลิก้าครับอาซามันได้บอลปุ๊บ กองหลังลาลิก้ามันไม่เข้าครับยืนมอง อาถามเข้าดิเข้าก่อนผมจะเลี้ยงสุดท้ายฮะความต่างของลีกมันคือไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นครับการมาของเฟรงกี้เดยองถ้ามาจริงๆมันก็ต้องมาปรับตัวกับลีกอังกฤษโดนบอลเข้าบอลแรงๆจะแหย่งเหมือนตอนนี้ฟานเดอร์เบกไหมก็ไม่รู้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นรูเบนเนเวสมันต้องปรับตัวเยอะนะครับสมมุตินะฮะว่ามานะครับเขาสามารถเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ในแดนมิดฟิลด์ในตัวกลาง นะครับสมมุตินะฮะ วันนั้นแมนยูจันเจอแมนซิตี้หรือว่าเจอลิเวอร์พูลแล้วเราต้องการเกมรับที่เหนียวแน่น ข้างหน้าใส่ไปเลยบรูโน่ ซานโช โรนัลโด นะครับอีลันกามาซิยาลแรดฟอร์ดใส่ไปเลยแต่ตัวล่างสองคนครับใช้ตัวรับไปเลยจากที่เราปกติ โอ้โหเจอใครใครก็เดาออกว่าแมนยูต้องใช้เฟร็ดแม็กโทมิเน่ เปลี่ยนครับ วันนั้นต้องเล่นคลาสดีขึ้นจับเฟร็ดคู่เนเวสเลยถูกไหมฮะเฟร็ดแย่งบอลเก่งเนเวสเป็นคนดักบอลดีแต่ได้บอลปุ๊บโยน ขึ้นไปข้างหน้าให้แรดฟอร์ดวิ่งปั่นไปข้างหน้าให้ซานโชวิ่งไปเอา โยนไปข้างหน้าให้โรนัลโดเก็บบอลเพราะฉะนั้นเฟร็ดกับเนเวสคู่กันได้ ถูกไหมครับ ไม่เพียงเท่านี้ฮะในวันที่เฟร็ดหมดแรงในวันที่เฟร็ดมันพลาดจ่ายบอลเสียเอาลูเบนเนเวสเนี่ยมาเล่นเป็นตัวล่างสุดลิงก์บอลเหมือนคาลิก ก็อาจจะเป็นเนเวสอีเล็กเซนหรือว่าบางวันก็เป็นเนเวสแม็กโทมิเน่ก็ได้ ถูกไหมครับหรือว่าบางครั้งอาจจะเล่นเป็นกลางสามในระบบ สี่ สาม สาม ก็คือเฟร็ดเนเวสอีเล็กเซนก็ work คิดยังไงก็ work ครับนักรบสามคนนี้ คุณลองคิดสภาพถ้าสมมติเฟร็ดเป็นตัวล่างขนาบข้ามด้วยรูเบนเนเวสและอีเล็กเซน โอ้โหกองกลางเราโคตรปึกเลยนะฮะ จะไปเอาเฟรงกี้เดยองทำไม ถูกไหมครับ โอ้คิดแล้วก็แม่ทำให้ เอ่อปวดหัวจริงๆว่าตั้งนานทำไมไม่เอาขออนุญาต ถูกไหมฮะ โอ้ ทีนี้ไปดูทางฝั่งของเบอร์นิดหนึ่ง ล่าสุดนะฮะมันมีการพูดออกมาว่าอีริคเซ่นในเซ็นกับแมนยูแล้วจะได้เบอร์อะไรเราไปดูเบอร์ว่างกันนะครับที่เขาคาดการณ์กันนะครับเบอร์หกของปอป็อกบาครับ ป็อกบาได้ใส่เบอร์หกมาอย่างยาวนานตั้งแต่สองพันสิบหก สิบเจ็ดนะครับอีริคเซ่นจะใส่เบอร์หกไหมนะครับนอกเหนือจากนั้นก็อีกเบอร์ที่เขาว่ากันว่ามีโอกาสมากที่สุดก็คือเบอร์ยี่สิบเอ็ดตอนสมัยที่เขาใส่ เอ่อให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพราะว่าตอนสเปอร์เขาใส่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมีลุคชอไปแล้วยี่สิบเอ็ดคือเบอร์เก่าของคาวานี่แล้วก็แดเนียลเจมส์ว่างอยู่นะครับแล้วก็มีเบอร์ยี่สิบสี่ครับที่มันเป็นเบอร์เก่าของเขาตอนอยู่กับอินเตอร์มิลาน นะครับนอกเหนือจากนั้นก็มีเบอร์สิบแปดที่เป็นเบอร์เก่าของบรูโน่เฟรนเดสนะครับอ่ะเอาเบอร์ว่างก่อนนะครับหก สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สิบห้า สิบแปดและยี่สิบหก สิบห้านี่เบอร์เก่าของเปเรล่ายี่สิบหกเบอร์เก่าของกรีนวูดสิบแปดคือเบอร์เก่าของบรูโน่นะครับคุณผู้ชมโหวตเบอร์ไหนครับ ถ้าเป็นผมนะฮะ ผมโหวตเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ครับ เพราะว่าชินกับตอนที่อยู่เบรนท์ฟอร์ดหรือไม่ก็เบอร์ สิบแปด ก็ได้แทนบรูโน่เพราะบรูโน่ไปใส่เบอร์แปดแล้ว คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ทีนี้ครับสกอตต์แม็กโทมิเนล่าสุดไปให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลใหม่เนี่ยครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ห้ามหนีคำวิจารณ์ อย่าไปกลัวคำที่โดนด่า คุณต้องรับเอาไว้ ไม่งั้นคุณก็มาทำงานผิด job แล้ว คุณเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณต้องพร้อมรับคำวิจารณ์ ไม่ใช่ว่านิดๆหน่อยๆก็รับไม่ได้ในโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นคุณควรเปลี่ยนอาชีพไปเลยแม็กโทมิเนบอก สิ่งที่คุณทำก็คือ คุณควรจะส่องกระจกดูตัวเองว่า ตัวเองเนี่ยทำผลงานได้ดีหรือยังถ้าไม่ดีก็ต้องปรับปรุงก็ต้องรับคำวิจารณ์เอาไว้ได้ เขาบอกต้องพยายามกระจายคำวิจารณ์ไม่ได้ไปให้คำวิจารณ์ไปอยู่คนใดคนหนึ่ง เช่น โดนด่าอย่างเดียวก็คือป็อกบา คนไปด่าโรนัลโด คนไปด่าบรูโน่ คนไปด่า ดี เค อาร์ คือทั้งทีมมันต้อง ร่วมกันรับหมด ซึ่งคำนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะ เพราะว่าล่าสุดครับ นักข่าวไปถามถึงเอริกเทนฮากที่แมนยูเสียประตูแรกแบบนั้น ในเกมที่เจอกับเมลเบิร์นวิกทรีนะครับเทนฮากบอกว่าผมไม่อยากจะไปโทษแม็กควายผมไม่อยากจะไปโทษลินเดเลิฟนะ เพราะว่ามันต้องผิดพลาดกันทั้งทีม คือถ้าดูจากวิดีโอเนี่ย เทนฮากบอกมันผิดมาตั้งแต่การที่บีบเลือกผิดบีบแดนบนผิดแล้ว คือเลือกช็อตผิดปุ๊บ ทางซ้ายโล่งมาเลย อิลันกาโดนทิ้งนะครับ ทางซ้ายโดนทิ้งมา แล้วก็เปิดมา ลินเดเลิฟกับแม็กควายก็เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรับยังมีความจำเป็นที่ต้องปรับให้มันดีๆ มันพลาดคือมันพลาดกันทั้งทั้งทั้งทีมนะครับ ส่วนเกมรุกเนี่ยเทนฮากบอกว่าทางซ้ายผมยังไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ ขึ้นเกมไม่ค่อยไม่ค่อย flow ส่วนทางขวาเนี่ยเทนฮากบอกว่าเล่นได้ดีนะ ทั้งซานโช ดาโลมีความเข้าใจกันดี แล้วบรูโน่แฟร์นันเดสก็ถอยมาเอาบอล รวมถึงมาซิยาวกับแม็กโทมิเน่ก็วิ่งมาทางขวา เพราะฉะนั้นทางขวาของแมนยูนัดเจอเมลเบิร์นวิกทรีเนี่ยดีมาก ขวาผ่านตลอด ส่วนทางซ้ายเนี่ยยังขึ้นเกมไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะนี่คือคำพูดของเอริกเทนฮาก นะครับ ส่วนลิโอเฟอร์ดินานด์ครับล่าสุดเนี่ยออกมาชื่นชมลิซานโดมาร์ติเนสนะฮะว่าที่นักเตะของแมนยูไนเต็ดคนที่สามลิโอบอกว่า ในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะลิซานโดเป็นคนที่น่าสนใจทีเดียวนะ แล้ว ประจวบบอกกับลิโอไปนั่งฟังคำสัมภาษณ์ของเอ่อ ยูเลนทิมเบอร์ครับยูเลนทิมเบอร์ตอนที่แมนยูจะซื้อเนี่ยเขาบอกว่าเขามีคู่ขาที่ดีมากก็คือลิซานโดมาร์ติเนสทุกครั้งที่เขาหลุด ทุกครั้งที่เขาสมาธิเสีย ทางฝั่งของลิซานโดเนี่ยเป็นคนที่ชอบตะโกนชอบ organize เพื่อชอบตะโกนสั่ง ก็จะตะโกนให้ยูเลนทิมเบอร์กลับมามีสมาธิเสมอ และเขาแม้ว่าเขาบางทีเขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดภาษาอะไรไม่ได้เป็นคนจินได้ แต่ก็พยายามที่จะเรียกเพื่อน organize เพื่อนตลอด เพราะฉะนั้นริโอบอกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากของการเป็นกองหลัง เพราะว่าริโอบอกเขาเองก็ตะโกนเรียกเพื่อนตลอดเวลานะครับ ส่วน สอง ข้อที่เฟอร์ดินานด์บอกว่าอาจจะโดนตั้งคำถามจากนักข่าวก็คือเรื่องความสูงที่ผม พูดไปในคลิปก่อนอ่ะ ไปลองเอาคลิปก่อนมาให้คุณผู้ชมดู นี่ใครไม่ดูนะฮะเรื่องส่วนสูงของ ทางฝั่ง ลิซานโดมาริเนสนะฮะแล้วก็ยกตัวอย่างของเซนเตอร์ที่ในโลกใบนี้ที่ตัวไม่ใหญ่เนี่ยลองไปดูกันได้หลังจากจบคลิปนี้แล้วกันนะครับ เอ่อลิโอบอกนอกเหนือจาก เรื่องส่วนสูงแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งก็คือเขาเป็นคนวิ่งไม่ค่อยเร็วฮะลิซานโดมาริเนสน่าจะเป็นสองอย่างที่เขาโดนตั้งคำถามจากนักข่าวมากที่สุดก็คือเรื่อง เอ่อ การที่เขาตัวเล็กกับการที่เขาวิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นั่นเองนะครับเอ่อผมก็แปลกใจเหมือนกันนะผมไปดูเออมันก็วิ่งไม่ได้ช้ามากแต่ลิโอวิ่งไม่ค่อยเร็วนะฮะ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งครับเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมครับไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าววันนี้ว่าควรขายโรนัลโด้ครับเพราะว่าโรนัลโด้เนี่ยอยากจะไปชีวิตต้อง go on ฮะเขาบอกว่าค่าเหนื่อยขนาดโรนัลโด้นะเราไปเซ็นนักเตะมาได้ สามสี่ คนสบายๆเลยนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดนะฮะเรื่องของเฟร็ดอีริคเซ่นรูเบนเนเวสสกอตแม็กโทมิเนยูเรนทิมเบอร์เอ้ยเอลิซานโดมาริเนสแล้วก็ เอ่อเทนฮากชมเกมด้านขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมฮะเกมด้านขวาของแมนยูขึ้นโดยคนนี้ฮะจาดอนซานโชนะฮะใครอยากได้ผ้าพันคอของเขานะครับ จัดมาได้เลยนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีเพียงแค่สามสิบผืนเท่านั้นซานโช is red เพิ่งจะยิง นัดที่แดงเดือดนะครับผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท สั่งมาหาผมได้เลยที่ ไลน์ ป๊อปวีระพลนะครับหรือว่ารองกัปตันทีมของเราคนที่ตอนนี้เนี่ยแฟนบอลชาวไทยหลงรักมากที่สุดเพราะว่าเขาแจกลายเซ็นเยอะจริงๆน่ารักมากๆบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ นี่ฮะใครอยากได้บรูโน่นะครับ โปรตุเกส and United เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันได้มาอย่างละสามสิบผืนซานโชสามสิบ บรูโน่สามสิบรีบสั่งให้เร็วที่สุดไม่นั้นเดี๋ยวเหมือน เด เค อาร์ โรนัลโดนะครับส่งไลน์หาผมผมบอกหมดแล้วครับหมดแล้วครับแล้วเดี๋ยวยังไม่สั่งเพิ่มนะครับเพราะยังไม่รู้ว่าโรนัลโดจะเลาะอยู่ต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะฮะข้างหลังนี่เลยนะครับซานโชเจ็ดร้อยเก้าสิบ บรูโน่เจ็ดร้อยเก้าสิบไลน์หาผมป๊อปปีละพลได้เลยและก็ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะฮะก็คือป้าย ไปแปะที่ห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนก็ได้ Home Changing Room ของ แมน ยูไนเต็ด พร้อมกับลายเซ็นเท็ดดี้เชอริงแฮมจาก หกพัน บาทลดเหลือ ห้าพัน บาทเท่านั้น ป๊อปปีละพลสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ เอ ที เค ตรวจกันเยอะๆเนี่ยจริงๆผมที่ผมแบบฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ยเพราะว่าก่อนเนี่ยอัดคลิปผมเพิ่งไปแหย่จมูกมาผมแหย่สองข้างเลยก็เลยแบบ ยัง ยังจมูกมันยังไอ้จมูกข้างซ้ายมันไม่ค่อยชิน แหย่ข้างขวาจนชินแต่ตอนเนี้ยผมพยายามแหย่สองข้างไปเลยเพราะว่ามันจะได้ได้ผล ตรวจที่มัน ตรงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรวจกันบ่อยๆนะครับ บี เอ โฟร์ บี เอ ไฟว์ น่ากลัวจริงคนบอกเจ็บคอเวลาเป็นนะกลืนน้ำลายเนี่ยนะมีดบาดเลยอ่ะตอนนี้คนไปดูบอลติดกันเยอะมากๆตรวจกันอาทิตย์ละสองครั้งกล่องนี้สามสิบเก้าบาท สั่งยี่สิบชุดส่งฟรีทันทีที่ไลน์ ตรงนี้เลย ไอ พี โอ แปด หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะฮะอ่ะประมาณนี้ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ มีสปอนเซอร์เข้ามาใหม่ เป็นน้ำยาล้างมือ ใครที่มีปัญหาจับพวกจาระบีพวกของเหนียวเหนียวแล้วก็ล้างมือไม่สะอาด พรุ่งนี้ติดตามห้ามพลาดช่องป๊อป วีระพลสวัสดีครับ ใครอยากได้อยากเข้าสปอนเซอร์ทักไลน์หาผมที่ไลน์เดียวกันได้เลย ขอบคุณมากครับ